177 ธรรมเป็นกุศลเป็นไฉน โยคาวจรบุคคลเจริญมรรคปฏิปทาเพื่อเข้าถึงรูปภพ สงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌาน ที่มีอาโปกสิณเป็นอารมณ์ ละถึง ที่มีเตโชกสิณเป็นอารมณ์ ละถึง ที่มีวายโยกสิณเป็นอารมณ์ ละถึง ที่มีนีลกสิณเป็นอารมณ์ ละถึง ที่มีปีตกสิณเป็นอารมณ์ ละถึง ที่มีโลหิตกสิณเป็นอารมณ์ ละถึง ที่มีโอทาตกสิณเป็นอารมณ์ ละถึง อยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิกเขปะ มีในสมัยนั้น ละถึง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นกุศล กสิณ8แจกฌานอย่างละ16 จบ